สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ไก่ก็ได้ปามาตี้บ้านหมอจันนะครับ ซึ่งหมอจันเนี่ย จื้อแต๊ก็จื้อหมอสวัสดิ์ คุณชมพูนะครับ ซึ่งแถวนี้เปิ้นฮ้องว่าหมอจัน ก็อยู่บ้านปางปง ปางทราย ตำบลเวียงตาล อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปางนะครับ ซึ่งหมอจันนี่ก็มีจื้อเสียงในเรื่องของยาสมุนไพรนะครับ วันนี้ก็หมอจันก็มายืนรอเฮาพอดีนะครับ สวัสดีครับหมอจันครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม หมอจันครับ วันนี้ก็ได้ปาทีมงานของสื่อมวลชนจังหวัดลำปูนเนาะ ได้มาแอ่วมาเยี่ยมเยียน ทราบว่าหมอจันมียานะครับ เปิ้นฮ้องว่ายารักษาโรคห่า
ครับ
นะครับ ผมอยากฮู้ว่ามันเป๋นอย่างไร หมอจันลองปาผมไปดูกำนะครับ
ครับ เชิญครับ เชิญมาดูได้ครับ บนบ้านครับผม
ครับผม โอ้ บ้านหมอจันนี่ร่มเย็นดีนะครับเนาะ สมุนไพรเต็มบ้าน ตะกี้เดินแวดกำละ มีตังใดก็มีสมุนไพรหมด ครับ หมอจันครับ
ครับ หลักๆ แล้วสมุนไพรตั๋วเนี่ยนะครับ คนโบราณเปิ้นเอาใจ๊ฮักษาโรค โรคติดเจื้อ โรคห่า โรคอหิวาอย่างเงี้ยครับ หรือว่าโรคติดเจื้อต่างๆ อย่างแต่ก่อนก็มีโรคพวกโรคแม่ญิง โรคผู้หญิงอย่างนี้นะครับ ก็เปิ้นก็ใจ๊สูตรยา ตำรับยาก็คือเป๋นยาตี้มันโรคระบาดนะครับ มันก็จะมีเอามาต้มกิ๋นนะครับ ใจ๊สมุนไพรปื้นบ้านนะครับ มีทั่วๆ ไปทุกตี้ทุกภาคจะมีหมดนะครับ แต่มันต้องเอามาเข้าตำรับ ก็คือต้องเอามารวมกั๋น อย่างน้อยก็ต้องห้าชนิดขึ้นไปนะครับ ก็คือยาถ้าเป๋นตำรับยา ถ้าอู้เถิงเรื่องเกี่ยวกับตำรับหรือสูตรยาของโบราณ มันบ่ใจ้มีกู้นะครับ ถ้าคนใดบอกกู้นะ คือบ่ใจ้หมอแต๊ คือบ่ใจ้แต๊ครับ ยาเนี่ยมันต้องเป๋นกีก กีกก็คือมันต้องมี 3 5 7 9 11 อย่างนี้เนาะ ก็ต้องเป๋นเศษนะครับเนาะ มันจะบ่มีกู้ ถ้าเป๋นตำรับยา อันนี้ตี้หลักๆ ตี้เปิ้นเอามาหื้อกิ๋นเนี่ย ต้ม ใจ๊ต้มนะครับ อันนี้ตี้ผมทำอยู่ก็คือยาต้มตี้ใจ๊กิ๋นทุกวันเนี่ย แก้ไข้ แก้ไอ แก้หวัด แก้เจ็บคอ แน่นหน้าอกนะครับ ไอ้ครั่นเนื้อครั่นตั๋วนะครับ ตั๋วฮ้อน เจ็บหัวเนี่ยนะครับ อันนี้คือตั๋วนี้เอาอยู่นะครับ คือห้าอย่าง ครับ ซึ่งสมุนไพรอยู่ห้าอย่างตี้ว่านะครับ อันนี้ผมเอามาตากแห้งไว้เนาะ ก็คือมันจะมีอันดับแรกนี่คือฟ้าทะลายโจรนะครับเนาะ อันนี้มันเป๋นตำรับยาหรือสูตรยาโบราณโบราณตี้เปิ้นใจ๊เปิ้นกิ๋นกั๋นมาเมินนะครับเนาะ ฮักษาโรคเกี่ยวกับโรคห่า โรคติดเจื้ออะหยังต่างๆ นะครับ แล้วก็จะมีเหงือกปลาหมอนะครับ อันนี้คือเหงือกปลาหมอ แล้วก็มีโป่งฟ้านะครับ โป่งฟ้าตี้เปิ้นกิ๋นกับลาบกั๋นนะครับ แล้วก็จะมี หนุมานประสานกายครับ หนุมานประสานกายครับผม แล้วก็จะมียาหนวดแมวนะครับ อันนี้คือเอามารวมกั๋นหื้อได้ห้าอย่างนะครับ แล้วก็เอามาต้ม ต้มเอาโดยบ่ต้องเคี่ยวนะครับ ต้มแล้วกิ๋น พอมันเดือดแล้วกิ๋นน้ำได้เลยๆ แต่มันจะขมครับ ขม แต่หื้อกิ๋นได้เรื่อยๆ นะครับ ไอ้ยาตั๋วนี้เนี่ย ไอ้ตี้เจ็บคอหรือไอ เป๋นไข้แน่นหน้าอกนะครับ หมู่นี้เป๋นน้ำมูก จะหายเลยครับ หายภายใน 3 วันเลยครับ บ่เกินกว่านั้นนะครับ สามารถกิ๋นได้เรื่อยๆ นะครับ กิ๋นได้ทั้งครอบครัวครับ อันนี้ต้มกิ๋น นี่ผมจะต้มกิ๋นทุกวัน กิ๋นในครอบครัวครับ จะบ่มีเจ็บ บ่มีไข้ บ่มีไอ บ่มีเมื่อย บ่มีนะครับ คือตำรับยาตั๋วเนี้ยครับ มันสามารถฮักษาเกี่ยวกับไอ้เสมหะนะครับ เสมหะ น้ำมูกนะครับ หรือว่าไอ้ไอหรือจามออกมามีเลือดนะครับ หรือว่าฮักษาปอด ปอดชื้น ปอดบวม ปอดอักเสบนะครับ ตางภายในนะครับ ตี้มันอักเสบ ตี้มันติดเชื้อ หรือว่ามันมีแผลเป๋นแบบระคายเคืองอย่างนี้ครับ อันนี้ตั๋วนี้ฮักษาได้เลยครับ คือกิ๋นแล้วจะบ่มีอาก๋านทั้งหมดตี้ว่ามานะครับ หลักๆ นี่ก็คือคนตี้ว่าโบราณเนาะ เปิ้นบ่มีโฮงบาล แล้วเปิ้นบ่สามารถจะตรวจได้ว่าไอ้สาเหตุเกิดจากอะหยังนะครับ โดยเปิ้นจะไอนะครับ คนบ่าเก่าเปิ้นว่าไอแห้ง ไอแห้ง ไอแบบไอออกมามีเลือดนะครับ หรือว่าไอแบบน้ำมูกน้ำลายอย่างเงี้ยครับ อันนี้เปิ้นก็ปรุงยาตั๋วนี้มาหื้อกิ๋น แล้วมันคอก็แห้งนะครับ ไอ้ตี้เป๋นน้ำมูกน้ำลายน่ะมันแห้ง แล้วก็ตี้เป๋นเลือดมันก็หยุดนะครับ ปอดก็สามารถทำงานได้เต็มที่ ไข้ ส่วนใหญ่ถ้าคนเป๋นปอดเนี่ย มันจะมีไข้นะครับ ไข้ทุกวัน แต่พอกิ๋นยาเนี่ยมันจะบ่มีไข้นะครับ มันจะบ่ครั่นเนื้อครั่นตั๋ว ไอ้ยาตั๋วนี้สามารถฮักษาเกี่ยวกับไอ้ครั่นเนื้อครั่นตั๋ว ปวดเมื่อยต๋ามร่างก๋าย ปวดเส้นปวดเอ็นนะครับ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าไข้บ่ปอนอน อันนี้เปิ้นก็ฮักษานะครับ คือตั๋วนี้นะครับ คนแต่ก่อนนี่เปิ้นฮ้องโรคอะหยัง โรครูปลาบ หรือโรคตี้ว่า แต่ก่อนมันมีงานวิจัยเนาะ เปิ้นก็ฮ้องไปต๋ามจาวบ้านน่ะ โรคห่ากิ๋นเมือง โรคแบบ ไอ้บ่มีแฮง โรคแบบไอแห้ง ไอลม ไอแล้งอย่างนี้ครับ อันนี้คือเปิ้นจะปรุงยาตั๋วนี้ อันนี้เป๋นสูตรตำรับโบราณ สามารถหาง่ายๆ ในบ้าน ส่วนใหญ่ผมนะครับ เวลาผมกิ๋นน้ำพริก กิ๋นน้ำพริก กิ๋นลาบ กิ๋นแจ่วอย่างนี้ครับ ผมก็จะเอาเก็บมา มากิ๋น มากับ อันนี้มันก็ป้องกั๋นนะครับ ไอ้ตั๋วนี้นะครับ กิ๋นสดๆ ก็ได้ เพื่อป้องกั๋นนะครับ
หมอจันครับ ทราบว่าหลังจากคนตี้มาขอยาหมอจันเอาไปกิ๋นไปต้มอย่างต่างๆ ครับ ซึ่งเป๋นยาสูตรสมุนไพรเนี่ย แล้วก็กิ๋นไปกิ๋นมาหาย เปื้อเปิ้นอย่างใดพ่องครับหมอจันครับ
คือแรกๆ นะครับ คือหลักๆ อะ คนป่วยเนี่ยเปิ้นจะมาเนาะ มาเวลาผมไปเจอ หรือไม่ก็เปิ้นจะมาหา ถ้าผมไปเจอคนป่วย ผมจะถามว่าจะกิ๋นก่อสมุนไพรตี้ตั๋วเป๋นเนี่ย เป๋นโรคเนี่ย ตั๋วต้องกิ๋นยาสมุนไพรก่อ ถ้ากิ๋นจะแป๋งหื้อ ผมก็แป๋งหื้อนะครับ โดยพอแป๋งหื้อเปิ้นกิ๋นแล้ว พอเปิ้นหายนะครับ เปิ้นก็มาดำหัวนะครับ เอาเสื้อยืดมาหื้อพ่อง หรือเอาผ้าขาวม้ามาหื้อพ่อง มาดำหัวปี๋ใหม่นะครับ มาสู่คารวะครูบาอาจ๋ารย์อย่างนี้นะครับ ก็คือพอเปิ้นกิ๋นหาย เปิ้นก็บอกต่อ เฮาบ่ได้ไปโฆษณา แล้วเฮาบ่ได้เอาไปขายนะครับ ก็คือเขาจะมากั๋นเอง บอกกั๋นมา แล้วก็พอมาแล้ว เปิ้นมาหา เฮาก็จัดยาหื้อ แต่ละโรคแต่ละคนมันโรคมันจะบ่เหมือนกั๋นนะครับ เป๋นโรคอะหยังผมจะวิเคราะห์เอง แล้วก็จะตรวจดูเอง เพราะว่าผมสืบทอดมาก็คือเป๋นหมอแมะนะครับ ผมต้องแมะดูว่า พอผมจับเนี่ย บ่ต้องบอกอาก๋านนะครับ บ่ต้องบอกอาก๋านว่าเป๋นจะใด เพราะว่าผมแมะ ผมจับ ผมจะฮู้ว่า คุณเป๋นอะหยัง คุณเป๋นตรงไหน เป๋นก้อน เป๋นหน่วย เป๋นฝี เป๋นหนองอะหยังตรงไหน ผมจะฮู้ แล้วก็จัดยาหื้อไปกิ๋นครับ กิ๋นแล้วเปิ้นก็หาย แล้วก็ปากต่อปากขยายไป จ๋นทุกวันเนี่ยนะครับ 30 กว่าปี๋มาแล้วครับ กาวเครือดำ
ตี้ป้อหมอหื้อดูนี่คือหยังครับ
กาวเครือดำครับ
กาวเครือดำนะครับ สรรพคุณมันมีหยังพ่องครับ สรรพคุณ
อันนี้คนโบราณนะเปิ้นกิ๋นเพื่อเป๋นยาอายุวัฒนะสำหรับป้อจายครับ
ครับ
ยามันเป๋นกระตุ้นฮอร์โมนครับ กิ๋นแล้วจะบ่แก่ แล้วก็บำรุงเรื่องกำหนัดหรือว่าสมรรถภาพเนี่ย ตั๋วนี้นะ ร่างกายแข็งแรง กิ๋นแล้วบ่อิดบ่เหนื่อยครับผม ตั๋วนี้ จะมีแถวนี้มีเยอะ ครับผม
ตี้กิ๋นเมื่อกี้นะ
ครับ
โอ้โห
อันนี้
บุญวาสนาแต๊นั้น
ตี้อื่นจะบ่มีครับ
ครับ เนาะ โอ้ย จะมีตี้นี่ บ่ได้ยินเลยเนาะว่าเนี่ย อู้กับไปเปิ้นว่า มีกะขาวกับแดงอะไก่เนาะ
มี เนี่ย ตี้นี่มีหมดครับ ถามได้เลย สมุนไพรอะหยังตี้ว่าหายากๆ ตี้ว่าบ่มีตี้ไหน มาถามตี้นี่ได้
ครับ
เฮาจะมีหมดครับ เนาะ เพราะว่าเฮามีทั้งปลูก ทั้งบางอย่างก็ต้องหาแหล่งธรรมชาติ
อ๋อ
ครับ เพราะว่าถ้าปลูกเนี่ย มันก็ต้องใจ๊อย่างเป๋น 100 ปี๋ขึ้นไป
ครับ
ครับ เนาะ แล้วบางอย่างก็ 10 ปี๋ขึ้นไปถึงจะเป๋นยานะครับ เนาะ ครับ อันนี้
ไว้ 3 ปี๋
คือ ไอ้ตัวยา แต่เขาจะเน้นเอาในพื้นที่ เขาจะบ่เอายานอกพื้นที่ครับ เพราะว่าเอาแบบทำลายก็คือไปถึงกะตัดต๋ายบ่ได้ครับ สมมติเอาฮากอะ ต้นไหนก็เอาฮากมาเส้นหรือสองเส้น แล้วก็เดี๋ยวมันก็ออกแหม
ครับ
เนาะ วันหน้าก็เวียนมาใหม่เนาะ มันมีหลายต้น มันมีนักเนาะ อย่างเอากิ่งกะ เอากิ่งสองกิ่งจากต้นนี้ เราไปเอาต้นอื่นแหม แล้วเพียวันหน้ามามันก็โป่ง เฮาเวียนเอา อย่างเป๋นเครือ เฮาก็เอาตังป๋ายลง ห้ามเอาเก๊าขึ้น ก็มาเดี๋ยวป๋ายมันก็แห้ง ห้ามได้ บ่เอาครับ ถ้าเอาอย่างนั้นผมบ่เอาครับ เอาแบบบ่ทำลายครับ แล้วบางอย่างมันมีเมล็ด มีพันธุ์อย่างเนี้ย เฮาก็มาหว่านมาขยาย เอาไว้ในบ้าน ใผอยากได้ ใผอยากจะเอาไปปลูก เฮาก็แบ่งหื้อ คนงานตี้นี่ทำงานตี้นี่ เอาไปปลูกตี้บ้านแล้วปิ๊กมาขายหื้อ
ครับ
ครับ
ป้อครูจันทร์ครับ อันนี้คือห้องอะหยังครับเนี่ยป้อครู
อันนี้ตี้ผลิตยานะครับ มีเครื่องตี้สามารถผลิตยา อันนี้เป๋นเครื่องหั่นนะครับ เอาไม้ใส่ลงไปนี่มันจะออกมาเป๋นแว่นๆ นะครับ เหมือนเฮาสับนะครับ นี่เนาะ เป๋นชิ้นๆ จะอย่างนี้นะครับ เป๋นแว่นออกมาใส่นี่นะครับ แล้วตั๋วนี้คือเครื่องบดละเอียดตี้จะเอาใส่แคปซูลนะครับ บดได้หมดทุกอย่างครับ ทั้งราก ทั้งไม้ ทั้งเปลือก ทั้งใบนะครับ สามารถบดได้นะครับ อันนี้ <coughs> แล้วก็จะมีเครื่องบด เครื่องบดใหญ่นะครับ อันนี้บดได้ทีหลายๆ กิโลนะครับ ตัวนี้เป๋นวงล้อครับ อันนี้นะครับ วงล้อหมุนนะครับ อันนี้เครื่องบดนะครับ ไอ้ตัวนี้ตู้อบนะครับ อบแก๊สนะครับ อันนี้อบไฟฟ้า อบพัดลมนะครับ อันนี้ตี้เฮาเอามาบดแล้ว แต่เฮายังบ่ได้ร่อนนะครับ นี่เป๋นสมุนไพรตี้บดแล้วครับ แต่ต้องมาร่อนแหมกำนะครับเนาะ แต่ละอย่างเนี่ยครับ มีแยกเป๋นอย่างเป๋นอย่างไปเนาะ ครับ จะมีส่วนผสมนะครับ มีส่วนผสมแล้วก็เอามาบดนะครับ เขาจะมีคนงานนะครับ คนงานตี้มาสับนะครับ แล้วก็นี่ก็เดี๋ยวจะไปดูตี้ว่าต้นสมุนไพรนะครับเนาะ
หมอจันทร์ครับ เต้าตี้มาแอ่วหาหมอจันทร์เนี่ย ผมหันสมุนไพรในบ้านหมอจันทร์จัดนักตี้แป๋งไว้แล้วนะครับ ตากแห้งกั๋นใส่ถุงไว้ ปะเลอะปะเต๋อนะ หมอจันทร์มีตี้ไหนพ่องครับ นอกจากในบ้านเนี่ยครับ
ครับ อันนี้นี่สำหรับเฮาจะมาปรุงเป๋นสูตรตำรับ เป๋นถุง เป๋นหม้อนะครับ ก็คือเพื่อจะเอาหื้อคนป่วยนะครับ มันก็มีหลากหลายเนาะ หลายโรคนะครับ มีมะเร็ง มีไต มีเก๊านะครับ แล้วก็มีไอ้ปวดเส้น ปวดเอ็น ปวดข้อ ปวดเข่า แล้วก็มีอัมพฤกษ์นะครับ และตั๋วยามันก็มีนี่เยอะแยะหลากหลาย พร้อมตี้จะหยิบใส่ถุงบรรจุนะครับ แล้วผมจะแยกแยะเองว่าตั๋วไหนผสมกับตั๋วไหน แล้วมันจะฮักษาโรคอะหยัง ยกตั๋วอย่างอย่างตั๋วนี้นะครับ อันนี้ก็คือไอ้สาวน้อยตกเตียงนะครับ อันนี้ก็คือกำลังจั้งสาร อันนี้ก็คือไอ้ เปิ้นฮ้องว่าไอ้หยังวะ อันนี้คือไอ้สลีนกนี่นะครับเนาะ แล้วก็อันนี้ก๋ำลังวัวถลิง อันนี้คือก๋ำลังทรพีครับ อันนี้ห่อสะพายควาย อันนี้คือบ่ามานะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือไอ้บ้านเฮาฮ้องก้องแกบนะครับ ก็คือลางแดงครับ อันนี้คือไอ้หำถอก คือไอ้หำถลอกนะครับเนาะ อันนี้ละลายลิ่มเลือดก็คือเลือดในนะครับ อันนี้ ตั๋วนี้คือนาคคำ อันนี้โลดทนงแดงนะครับ อันนี้คือหนอนตาย หญ้าหนอนตายนะครับ โคตุงนะครับ อันนี้ก็คือไอ้ย่านางครับ อันนี้กระดูกไก่ดำครับ นี่ครับ กระดูกไก่ดำ อันนี้ห้อมเกลียวหรือกระเม็งนะครับ และอันนี้คือ อันนี้ผสมกั๋นหลายตั๋วนะครับ มีทั้งเตชวา มีทั้งไอ้โคตุง มีทั้งไอ้ย่านางนะครับ อันนี้คือ ตำบิดนะครับ บ่ใจ้ปอกกระบิดนะครับ อันนี้คือกำบิดนะครับ และอันนี้คือเข่าคอนนะครับ อันนี้ตี้เฮาพร้อมตี้จะแยกบรรจุนะครับ เป๋นถุงเป๋นหม้อนะครับ คือหนึ่งถุงก็คือหนึ่งหม้อ หม้อนึ่งก็ต้มได้ 10 ครั้งนะครับเนาะ อันนี้แล้วก็เดี๋ยวยังจะมีในโกดังแหมเยอะแยะนะครับ ข้างล่าง
โอ้ ครับ ในโกดังยังตะนักอยู่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวปาผมไปดูกำครับ หมอจันทร์ครับ ครับผม เดี๋ยวเฮาจะหื้อหมอจันทร์นะครับ ปาไปดูตี้โกดังว่ามียาสมุนไพรตี้เปิ้นเก็บไว้แหมนักบ่ใดนะครับ
ครับผม ครับ เชิญครับ
ครับ หมอจันทร์ครับ ไหนครับ โฮงสมุนไพรอยู่ไหนครับ
อ๋อ ครับผม ครับ เชิญมาดูเลยครับ นี่ครับ นี่จะเป๋นตี้เก็บนะครับ คือเก็บสต็อกของสมุนไพรนะครับ ในนี่เฮาจะคุมอุณหภูมิไว้ครับ คือเฮาจะเป๋นกระเบื้องใสนะครับ เฮาจะเก็บไว้ในนี่มันจะบ่ชื้นนะครับ ไอ้สมุนไพรตี้ว่าเฮาตากแดดสักสองแดด เฮาก็มาไว้ในนี่นะครับ มันจะเก็บอุณหภูมิได้ดีนะครับ สมุนไพรในนี่มันก็มี อันนี้นะครับ เป๋น 100 ชนิดเลยนะครับ อยู่ในนี่นะครับ ฮักษาได้ทุกโรคเลยครับ โรคอะหยังก็มียานี่ฮักษาหมดเลยครับ มาซื้อเป๋นวัตถุดิบเฮาบ่มีขายครับ แต่เฮาจะปรุงเป๋นตำรับหื้อกับคนไข้ ในนี่นะครับ ตี้เฮาเก็บไว้ในสต็อกเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย บ่เกิน 3 ปี๋นะครับ แต่ละอย่างเนี่ยส่วนใหญ่จะบ่เถิง เพราะว่าเฮาจะเวียนครับ อันตี้เฮาเก็บไว้ก่อน เฮาก็เอาออกมาใจ๊ แล้วก็เอาอันใหม่เข้าเสริม ก็ปกติจะทำอยู่ตลอด ทำแทบทุกวัน แต่ช่วงนี้มันเป๋นช่วงโรคระบาด ก็เลยคนงานก็เลยหยุดนะครับ อันนี้เฮาจะทำเวียนไปเรื่อยๆ นะครับ เอาออกไปใจ๊แล้วก็เอาแป๋งเสริมนะครับ ก็คือถ้าอั้นบ่ตันครับ เพราะว่าเกยมีอยู่ครั้งนึ่ง เฮาบ่ได้เก็บไว้นักนี่ พอดีคนไข้มาเยอะ ก็เลยหมด หมดก็ต้องเอายาสดๆ ไป คนไข้บ่ ตากบ่จ่างหรือเก็บบ่ดีก็ไปขึ้นรา เสียดายของนะครับ เฮาก็เลยทำหื้อมันแห้งจะอี้นะครับ ตี้นี่มันมีหลากหลายชนิด อันสมุนไพรตี้หายากตี้ว่าบ่มีตี้ไหนมีครับ ไอ้ตี้ว่า <coughs> ยกตัวอย่าง อย่างเช่นกวาวนะครับ กวาวดำ กวาวขาว กวาวแดง มีนะครับ มีในนี้ กระดูกไก่ดำนะครับ ตีชวา ตี้อื่นจะบ่มีนะครับ แล้วก็คอตุงนะครับ ตี้อื่นจะบ่มี แต่เฮาจะมีนะครับ แล้วก็มีอีกตั๋วนึ่งก็คือกำบิดนะครับ กำบิดนี่คือถ้าเป๋นโรคกระเพาะนะครับ เป๋นโรคกระเพาะ เป๋นพวกลำไส้อักเสบติดเจื้ออย่างนะครับ ตั๋วนี้นะครับ กิ๋นแล้วหายเลยนะครับ ฮู้เรื่องเลยทันทีเลยนะครับ แต่ตี้อื่นจะบ่มีนะครับ จะมีตี้นี่นะครับเนาะ ครับ
ครับ สมุนไพรแหมตั๋วครับ ตี้ป้อจันอยากแนะนำครับ ตี้เป๋นสมุนไพรตี้หายากตี้สุดบ้านเฮานะครับ
ครับ อันนี้คือตั๋วนี้นะครับ คือตังบ้านผมเนี่ยเปิ้นฮ้องว่าเลือดในครับ แต่ตี้อื่นจะบ่มีนะครับ มีเฉพาะตี้นี่นะครับ อันนี้มันสามารถละลายลิ่มเลือดนะครับ อันนี้คนตี้เป๋นอัมพฤกษ์มา เส้นเลือดตีบ เส้นเลือดแตก เป๋นเกี่ยวกับอัมพฤกษ์นะครับ เอาตั๋วนี้หื้อกิ๋นอยู่นะครับ นี่เฮาจะทำเป๋นยาต้ม ต๋อนนี้เฮาบดเป๋นแคปซูลนะครับ อันนี้คือเป๋นสมุนไพรตี้หายากจะมีตี้นี่นะครับ แล้วก็นี่ก็คือเข้าค้อนนะครับ อันตี้ตั๋วนี้ก็คือเข้าค้อน เข้าค้อนถ้าเป๋นอีสานเนี่ย อีสานจะเยอะนะครับ อีสานเนี่ยจะบ่ค่อยมีละ ต้องมาสั่งเอาแถวลำปางนะครับ นี่ครับ
ครับ อันนี้สมุนไพรหยังพ่องครับเนี่ย ตี้ปามาเนี่ยครับ
อ๋อ นี่เป๋นสมุนไพร มีหลากหลายเนาะ มีหลายอย่าง อย่างตั๋วนี้ครับ เป๋นสมุนไพรตี้หายาก จะมีตี้นี่นะครับ มันมีหัว อันนี้คือเลือดในตี้มันละลายลิ่มเลือดนะครับ แล้วก็มีหญ้าปักกิ่งนะครับ อันนี้ก็คือไอ้อังกาบหนูนะครับ แล้วก็จะมีกาวเครือนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือ เป๋นสมุนไพรตี้ไอ้ฮักษาโรคห่าตี้ว่าตะกี้นะครับ ตี้ห้าอย่าง อันนี้ยาหนวดแมวนะครับ ยาหนวดแมว นี่หนุมานประสานกายนะครับ นี่หนุมานประสานกาย ยาหนวดแมวครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือ อันนี้เปิ้นฮ้องหญ้าเอ็นยืดนะครับ อันนี้ก็เป๋นสมุนไพรนะครับ เนาะ อันนี้ก็คือต้นมะยม ต้นไอ้ มีไอ้นั่น กาฟงกาแฟเนี่ย สมุนไพรตี้ปลูกไว้ ไว้กิ๋นไว้ใจ๊ หรือว่าไว้ไอ้ขยายพันธุ์นะครับ ในบ้านในรอบๆ นี่ครับ เฮาจะมีนี่หมดนะครับ ถ้าไอ้ทุกวันเนี่ยนะครับ เฮาก็ทำแบบเศรษฐกิจพอเพียง หรือว่าพึ่งตัวเองนะครับ เฮาจะมีเลี้ยงป๋า เลี้ยงไก่ เลี้ยงหมูนะครับ หมูป่า เลี้ยงเป็ด เลี้ยงห่าน มีหมดนะครับ อยู่ในนี้นะครับ เป็นวงจรชีวิตนะครับ ก็คือเอามากิ๋นมาใจ๊ ถ้าใครสนใจ๋อยากจะศึกษา อยากจะมาเฮียนฮู้เกี่ยวกับสมุนไพร หรือเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนเฮาว่า เฮาควรจะอยู่จาใด กิ๋นจาใด ถึงจะมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็สามารถมาติดต่อหรือมาสอบถามหรือมาแอ่วหาได้นะครับ บ่หวงวิชานะครับ มาถามมาเฮียนฮู้ได้ อันนี้สามารถมาหาได้ก็คือผมอยู่บ้านปางโป่งปางทรายนะครับ อำเภอห้างฉัตรนะครับ ตำบลเวียงตาลนะครับ ตางมาอุทยานดอยขุนตาลนะครับ ถามตี้ไหนได้หมด ถามตำรวจตี้โรงพักก็ได้ครับ เนี่ย แต่ว่าวันตี้ 1 ถึงวันตี้ 7 นะครับ ผมจะหยุดฮับคนไข้ คนไข้จะมาเริ่มก็คือวันตี้ 8 เป็นต้นไปนะครับ ผมเป๋นหมอแมะ ต้องมาหื้อแมะดูแล้วถึงจะได้ยาไปกิ๋นครับ
มีเบอร์ติดต่อครับหมอครับ
ครับ สามารถติดต่อมาได้ครับ คือเบอร์โทรศัพท์นะครับ 081 179 3132 หมอจันทร์นะครับ
แหมทวนแหมกำนะครับหมอครับ
ครับ ไอ้เบอร์โทรศัพท์นะครับ 081 179 3132 ครับ หมอจันทร์ครับ หมอจันทร์สมุนไพรครับผม